โยโย่ เรารู้ได้ไงว่าตัวเราโยโย่จนกว่าคุณจะรู้สึกว่าเฮ้ยน้ำหนักคุณเพิ่มขึ้น แล้วก็กินลดน้ำหนักไปแล้วไม่ลดเขาเรียกว่า รู้ตอนที่สายไปแล้ว การที่ว่าเราจะรู้ว่าเราโยโย่หรือไม่โยโย่เนี่ยเราต้องดูก่อนว่าส่วนหนึ่งเนี่ยเวลาเรากินอาหารเสริมลดน้ำหนักเรามีอาการอย่างนี้หรือเปล่า 1. มึนหัว 2. เบลอ 3. ใจสั่น 4. ปากแห้ง 5. นอนกระสับกระส่าย ถ้าคุณมีอาการทั้ง5รายการอย่างนี้หนึ่งเนี่ยอาการใดอาการหนึ่ง คุณจำไว้เลยว่าคุณกำลังกินตัวลดน้ำหนักที่ใส่ยา แล้วมันจะมีผลต่อระบบประสาทคุณ คุณกินได้สักระยะหนึ่งจนร่างกายคุณทนไม่ไหวแล้วเนี่ยพอเสร็จปุ๊บคุณหยุดเลย พอหยุดนั่นแหละคืออาการเริ่มต้นของโยโย่ แล้ว เมื่อหยุดไปสักเดือนหนึ่งเนี่ยน้ำหนักจากที่ลดลงมา50กว่ามันจะตีขึ้นมาประมาณ 70-80 ตามเลเวลที่คุณโดนกดเอาไว้เลยพอคุณน้ำหนักเพิ่มขึ้นปุ๊บเนี่ยคุณจะรู้เลยว่าเฮ้ยฉันโยโย่แล้วฉันเป็นโยโย่แล้วฉันต้องรักษาฉันต้องทำนู่นทำนี่ถูกไหมฮะคราวนี้เรามานั่งดูว่า วิธีการรักษาโยโย่เนี่ยมันมีอะไรบ้างในส่วนของตัวเน็ตหรือว่าใน Google เนี่ย กินอาหารเช้ากินโปรตีนลดของหวานออกกำลังกาย ดื่มน้ำมากๆถามว่ามันทำได้ไหม ผมบอกได้เลยว่าน้อยมาก พอคุณรู้สึกว่าเฮ้ยน้ำหนักมันเริ่มขึ้นมาจาก50กว่าเริ่มมาประมาณ52 53 54แล้วมันไม่ยอมลดแล้วเนี่ย คุณต้องกลับมาดูว่าคุณจะต้องเริ่มรักษายังไงคุณต้องรู้ตัวตั้งแต่ 3-5 กิโลแรกเนี่ยมันยังเอาอยู่ แต่ถ้าเป็น 10-20 กิโลปุ๊บแล้วคุณค่อยมารักษาเนี่ยยังไงก็เอาไม่อยู่ พอคุณเป็นโยโย่ปุ๊บคุณจะหยุดทานทันทีเลย เพราะคุณรู้สึกว่าเฮ้ยกินฉันอยากกินฉันอยากกินฉันอยากกินพอหยุดกินปุ๊บร่างกายเนี่ย มันหยุดการเผาผลาญแล้วจากที่เมื่อก่อนเคยกินวันละ3มื้อพอกินยาลดน้ำหนักที่มีตัวยาผสมเข้าไปปุ๊บคุณกินวันละ2มื้อสุดท้ายเหลือมื้อเดียวอุ้ยฉันผอมเพรียวเลย ถูกไหมฮะกลางวันเคยเผาผลาญเช้าเคยเผาผลาญเย็นเกินเคยเผาผลาญสมมติกิน100แคลอรี่คุณก็เผาผลาญ100แคลอรี่ แต่พอคุณกิน100แคลอรี่เผาผลาญแค่20แคลอรี่ส่วนที่เหลืออีก80แคลอรี่เนี่ยเก็บเอาไว้ รอระเบิดออกมามันไม่ได้เผาผลาญเลยเพราะว่าอะไรคุณกินแค่วันละมื้อร่างกายอ่ะอวัยวะภายในมีความรู้สึกว่าเฮ้ยตอนนี้ฉันกำลังจะอดตายแล้วอ่ะฉันทำยังไงฉันก็ต้องหยุดเผาผลาญเพื่อให้อะไรเพื่อให้มีชีวิตรอดวิธีการรักษาโยโย่ก็คือ1คุณกินให้ถี่ขึ้น จากกินวันละมื้อ คุณต้องกินวันละ3มื้อ แล้วกินวันละ5มื้อ นะครับ ที่เขาบอกกินให้ถี่ขึ้นเพราะอะไร ระบบการเผาผลาญคุณมันเสียไปแล้ว เพื่อให้เกิดการเผาผลาญของร่างกายกลับขึ้นมา และวิธีการก็คือกินมื้อเล็กๆ ไม่ใช่กินจานใหญ่ๆนะฮะ กินมื้อเล็กๆ แต่กินให้ถี่ขึ้น ให้มีความรู้สึกเผาผลาญกลับเข้ามา 2 นะครับ หาอาหารเสริมที่ ทำเรื่องของ burn โดยตรงเลยนะฮะ มาจัดการเรื่องของไขมัน เรื่องของการเผาผลาญ เพราะอะไร เพราะร่างกายคุณขาดการเผาผลาญแล้ว ช่วงที่มันกำลังขึ้นเนี่ย มันขึ้นมาปุ๊บเนี่ย คุณ ใส่ในส่วนของตัวอาหารเสริมที่มีการ burn มากประมาณสัก 70 หรือ 80% เข้ามาปุ๊บ มันพอมันออกมาปุ๊บไอตัว burn เนี่ยมันจะเผาผลาญอย่างเดียวเลย และช่วยลักษณะว่าร่างกายเราเนี่ยทำงานได้ตลอดเวลา เผาผลาญได้ตลอดเวลา นะครับ แล้วก็คุณก็กินมื้อย่อยๆจำกัดเรื่องแป้ง เรื่องน้ำตาลนะครับ หลังจากนั้นพอ burn ได้สักระยะหนึ่งเนี่ย นะฮะมันจะอยู่ที่ประมาณนั้นแหละเสร็จปุ๊บคุณทำไงต่อไป คุณหาตัวที่บล็อกด้วย นะครับ แล้วก็ดีท็อกตาม เอาตามที่ผมบอกนี่แหละ แล้วทำมาทุกวันนี้ลูกค้าที่โทรเข้ามาเนี่ย ก็มีอาการอย่างนี้ตลอด เราก็ให้คำปรึกษาเรื่องตรงนี้ไป ถามว่าได้ผลไหมก็ได้ผลเสร็จปุ๊บพอเขานั่นมามีความรู้สึกว่าเฮ้ยฉันกินตัวอาหารเสริมที่ burn แล้วมันเหงื่อออก แล้วมันเผาผลาญได้ตลอดเวลาฉันชอบมากเลย แล้วมันเดี๋ยวมันจะกลับไปผอมเอง นะครับ การกินยาลดน้ำหนัก หรืออาหารเสริมลดน้ำหนักเนี่ย นะครับ ไม่ใช่ว่ามันจะลดภายในเดือน 5 โล 10 โล หรืออะไรพวกนี้ การลดของมันมันจะเป็นเลเวลนะครับ อย่างที่ Cosma Health ทำนี่ก็คือมันจะเป็นขั้นบันได ช่วงแรกจะลดลงไปเร็วหน่อยนะครับสัก1-2 โลไม่เกิน 3 โลนะครับสัก 2-3 อาทิตย์ หลังจากนั้นมันจะหยุด หยุดเพื่ออะไรให้ร่างกาย firm ก่อนนะครับ หลังจากนั้นสักระยะหนึ่งสักอาทิตย์หนึ่งมันจะหยุดอยู่ที่งด หรือเบาแป้งได้เบาน้ำตาลได้ มันจะลงมาอีกเลเวลหนึ่ง นะครับ สักเดือนที่2นะครับ คุณเริ่มออกกำลังกาย มันจะเหงื่อออกมากขึ้น หลังจากนั้นมันจะลดลงไปอีก อันนี้คือขั้นบันได อีกอันหนึ่งที่ผมอยากเตือนทุกคนที่กินยาอาหารเสริมลดน้ำหนักนะครับ ข้างกล่องหรือหลังกล่องก็แล้วแต่ที่เขาเขียนว่า ingredient ประมาณ 9 ตัว 10 ตัว 20 ตัว คุณไปดูนะฮะว่าส่วนหนึ่งเนี่ยมิลลิกรัมเนี่ยเขาใส่อยู่เท่าไหร่ ถ้าเขาใส่อยู่ 0.5 1 1 มิลลิกรัม 5 มิลลิกรัม 10 มิลลิกรัม 20 มิลลิกรัม ไอ้พวกนี้คุณอย่าไปกิน เพราะอะไรมันใส่สารอาหารเยอะก็จริงนะฮะแต่มันไม่ได้ตรงประเด็นเลย สิ่งที่ผมอยากจะแนะนำก็คือว่าสมมติตัว L-Carnitine 200 มิลลิกรัม นะฮะตัวพริก นะฮะ50 มิลลิกรัม 80 มิลลิกรัม นะครับไอ้พวกนี้เกี่ยวกับ burn โดยตรงเลย หลังจากนั้นเนี่ย พยายามเลือกนะครับสิ่งที่คุณต้องการว่าคุณอยากจะบล็อกหรืออยากจะ burn นะครับในส่วนของตัว burn อย่างที่ผมบอกว่าดูข้างหลังกล่องหรือข้างกล่องเป็นหลักไม่จำเป็นต้อง ingredient เยอะ การลดน้ำหนักจริงๆเนี่ยที่อย.กำหนดหรือว่าตามโรงงานอาหารเสริมจริงๆที่ใส่กันเนี่ยประมาณ 6-7 รายการไม่เกิน 8 รายการเนี่ยถือว่าเยอะที่สุดละ บางยี่ห้อผมเห็นใส่อยู่ประมาณ 15-16 รายการอันนี้เราก็ว่าเขาไม่ได้มันเป็นการตลาด แต่ถามว่าได้ผลไหม น้อยมากสู้คุณหา ingredient ที่มันเยอะๆดีกว่า200 มิลลิกรัม300 มิลลิกรัม50 มิลลิกรัม80 มิลลิกรัมอัดไปเต็มๆอย่างนี้เลย แล้วคุณจะได้ผลจริงๆนะครับ ลองดู